สวัสดีบ้า โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในรายการกินอย่าง Gibpuri นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสองอันนี้ค่ะ อ่า อ่า เป็นผงโรยข้าวญี่ปุ่นนะคะ อย่างที่เห็นก็ก่อนหน้านี้กิ๊บเคย อ่ารีวิวผงโรยข้าวของไข่ปลาแซลมอนไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็น อ่า ผงโรยข้าวผสม ปลาคัตสึโอะนะคะ อันนี้เป็นปลาคัตสึโอะแล้วก็อันนี้เป็น เป็นสาหร่ายกับไข่นะใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้โฟกัสอ่ะ โอเคสาหร่ายกับไข่นะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่าสองอันนี้รสชาติดีแค่ไหนแล้วก็ อร่อยสู้กับไอไข่ปลาอันก่อนได้หรือไม่นะคะ ก็อ่าสองอันนี้รู้สึกจะอันละประมาณสี่สิบถึงแปดสิบกิ๊บไม่แน่ใจนะคะ อยู่ราวๆสี่สิบถึงแปดสิบเนี่ยแหละนะ แต่อันที่แล้วมัน ไข่ปลานี่เท่าไหร่นะน่าไม่ถึงน่าจะไม่ถึงสี่แปดสิบนะน่าจะประมาณสี่สิบแล้วแหละอันเนี้ยนะคะ อาหาซื้อได้ที่กิฟซื้อในบิ๊กซีนะบิ๊กซีนะคะ ดู <laughs> ลองหาดูนะ โอเค เราไปเอากรรไกรตัดดีกว่านะคะ กรรไกรหาย ไม่ ไม่ได้เตรียมไว้ no อยู่ไหนวะ ครูนะคะ ตัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตัดมาเลยนะ เพราะว่ายังไงถือมือนึงถ่ายมือนึงตัดมือนึงก็คงลำบากนะคะ โอเค เราจะเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันนะ จากที่ท่านผู้ชมเคยบอกนะคะ อย่างที่กิ๊บเคยพูดไว้หลายๆคลิปแล้วด้วย ก็คือเราจะกินรสอ่อนก่อนแล้วค่อยรสเข้มนะ ซึ่งกิ๊บขอเดาว่าไข่กับสาหร่ายมันก็น่าจะอ่อนกว่าหรือปะ น่าน่าจะอย่างนั้นนะ เดี๋ยวนะขอแกะเอาจากซิปนะคะ มันจะมีซิปติดอยู่เห็นปะ มันจะมีซิปติดตัวเชื่อมนะคะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวขอแงะมันออกมานิดนึงนะ ออกมาสิคะ ออกมาสิลูก ออกมา นั่นไงออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้วเนี่ยคลอดลูก นี่ออกมาแล้วนะ ข้างในก็จะเป็น เรามาดูพร้อมกันเลยนะ เออ ข้างในก็จะเป็น นั่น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 อย่างนั้น เอ๊ะ เป็นยังไงเนี่ย ขอดมกลิ่นนิดนึง อืม กลิ่นก็หอมใช้ได้นะ เหมือนเป็นแบบ ก็มีกลิ่น กลิ่น กลิ่น กลิ่นปลา อารมณ์เหมือนตอนกิ๊บเปิดเลยเนี่ย ไข่ปลาแซลมอนนะมันก็กลิ่นคล้ายๆกันนะคะ อาจจะเป็นกลิ่นที่คนญี่ปุ่นชอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ฮึบ เอ้ย เอาออกมาสิ เฮ้ย มา เฮ้ย แน่นเหลือเกิน จะแน่นไปไหนเนี่ย ออกละ โอเค โอเค อู้ อันนี้ดำๆครับผม อันนี้ดำๆนะ ดำๆยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาว เออ เล่นมุกอะไรของเราเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอดมกลิ่นนะคะ กลิ่น กลิ่นแทบไม่ค่อยต่างกันเลยนะคะเนี่ย อืม กลิ่นไม่ค่อยต่างนะ อันนี้จะกลิ่น กลิ่นหวาน กลิ่นละมุนกว่านะคะ อันนี้จะกลิ่นละมุนกว่า อันนี้จะกลิ่นเหมือนปลาอย่างเดียว ก็ ก็แน่นอนอยู่นะมันเป็นปลากับสาหร่าย อืม มันเป็นปลาแห้งนะคะ โอเคกิ๊บจะลองข้าวสวยพร้อม สีฟ้า เอ้ยทำไมมันเป็นสีฟ้าไว้ มาเรามาลองเริ่ม เราจะเทยังไงให้มันไม่ปนกันดีคะ โอเค เราจะลองแบ่งครึ่งอย่างนี้ดูนะ มันจะได้หรือเปล่า เสียงสกายกิฟดังเองนะคะ โอเค เรามาลองดูลองเราลองลองดูก่อนนะ ช่วยเทดูสวยที่สุดนะคะ จับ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  โอเค อู้ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ ใช้ได้เลยอ่ะ อ่า อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาลองดูกัน ชึบ เนี่ย เอามาสิ เอามาดีๆ ดีๆหน่อยค่ะ มองผ่านกล้องนะคิดมองผ่านกล้อง โอ้ย รู้สึกเหมือนหมู หมูแผ่น หมูหวานหมูแผ่นจริงๆมันเป็นปลานะคะ ว้าว สะบัดมือแรงไปหน่อยพอดีไม่ถนัดมือซ้ายนะกิ๊บเป็นคนพวกใช้มือขวานะ เพราะเลยกะแรงเขย่าไม่ไม่ถูกนะ โอเค อืม หน้าตาดูดีเลยอ่ะเธอ แต่รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวกิ๊บขอถ่ายภาพก่อนนะคะ แล้วก็มาลองชิมกันดู กิ๊บไปทำการถ่ายภาพมาเรียบร้อยนะคะ ดูจากหน้าตาคิดว่าฝั่งไหน ดูน่าอร่อยกว่ากันคะ อืม อืม อร่อยกว่าหรือไม่อร่อยกว่ากิ๊บไม่รู้นะ แต่ฝั่งนี้ดูน่ากินกว่านะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นสีเหลืองๆดำๆไง มันมีสองสี อันนี้มันก็มีสองสีนะ แต่ว่ามันสีดำกับสีน้ำตาลมันเข้ากันเกินไปหน่อยนะ โอเค เราดูแต่หน้าไม่รู้หรอกนะว่าอะไรจะอร่อยกว่ากัน เพราะว่าของกินเนี่ยดูที่หน้าตานะ บางทีหน้าตาสวยแต่ไม่อร่อยมันก็เท่านั้นนะคะ โอเค เราไปลองกินก่อน เราจะเลือกกินจากสีฝั่งนี้ก่อนนะคะ จะเค็มไหมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองตักดูนะคะ อืม อืม ใช้ได้ อุไม โออิชิเดส โอเคนะ ฝั่งนี้โอเคเลยนะคะ มัน แทบไม่ต่าง เอาจริงๆนะ มันแทบไม่ต่างจากไข่ปลาแซลมอนที่กิ๊บกินเลยนะ แต่ว่าความกรึบ ของไข่ปลาแล้ว อันนั้นจะเค็มกว่า อันนั้นรสชาติจะเข้มข้นมากกว่านะคะ คือแบบ เข้มกว่าเยอะอะ เข้มกว่าเยอะอย่างนี้ อุ๊ย ทำไมมันเบลอ เข้มกว่าเยอะมากนะคะ มาลองกินอีกฝั่งนึงดูบ้างกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอเกลี่ยเกลี่ยนิดนึงนะคะ เฮ้ย ไม่เอาอันฝั่งนี้มาปนดิ โอเค เดี๋ยวมันจะเยอะไปไหม ตอนไข่ปลาเค็มมากนะคะ อันนี้รสชาติเหมือนเด็ก มันก็เหมาะกับของเด็กอะนะ โอเค ลองดูนะ อืม อันนี้เค็มไปหน่อยนึงนะ แต่ในความเค็มก็ มีรสหวานของเนื้อปลาผสมอยู่แบบเค็มๆหวานๆนะกำลังดีนะ ชอบทั้งคู่ แย่แล้วก็ให้ตัดสินทั้งคู่นี้ เออ เลือกไม่ได้ <laughs> กิฟให้เสมอแล้วกันนะคะ อร่อยทั้งคู่เลยค่ะก็นี่นะคะสำหรับคุณแม่นะคะ คุณแม่ของน้องๆคนไหนที่แบบไม่ว่างทำ เนี่ยทุกตอนเช้าไม่ว่างทำกับข้าวนะ เอานี่เลยผงนี่เท รู้สึกจะแค่สี่สิบบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ เอาผงนี่นะเทลงในบนข้าวเปล่านะ แล้วให้ลูกกินนะ อร่อย แน่นอนนะ ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยาก ไม่ว่างทอดไข่ก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้เลยล่ะ ลองไปซื้อมาดูดู ลองดู อร่อยจริงๆนะ โอเค นั้นเดี๋ยวกิ๊บก็ขอตัวลาไปกินก่อนนะคะ วันนี้ก็สั้นๆนะ คลิปสั้นๆก็นั่นแหละ อันนี้นะ หน้าตาอย่างนี้นะ ดูให้ดูอีกรอบนึง อย่างนี้นะ รสไข่กับไก่กับไข่นะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบกินปลาแล้วกลัวมีกลิ่นคาว คือกิ๊บสำหรับกิ๊บกลิ่นคาวมันไม่ค่อยอะไรหรอก มันก็มีกลิ่นปลาอยู่อ่ะ อันนี้นะ มันจะมีกลิ่นคาวปลาอยู่ตรงคนที่ไม่ชอบกินปลาก็ซื้อเป็นอันนี้แทนแล้วกันนะคะ ใช้ได้นะ โอเค คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ずっとあの場所で待ってるから、空っぽの世界の中、全て壊れちゃってもねえねえ。
โอ้ไม่ หมดแล้วนะคะ อาริกาโตโกไซมัส